สบายดี สบายดี ป้าลุงทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าในช่องสาวหล้า บ้านนาพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตก น้ำนาเฮาก็บกเบิดแหละพี่น้อง ข้าวเฮาก็พวมเขียว เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิพาพี่พาน้อง ไปตามล่าเด็กๆก่อนพี่น้องเอ้ย ผู้เด็กๆเขาไปแหละ พาพี่พาน้องไปเบิ่งเด็กๆไปใส่เบ็ด แต่แม่น้องกันย่างนำหลังเนาะ พู้นเด็กๆอยู่คือแคมป่าพู้นพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นนำกันว่า มีไผแหน่เนาะ เด็กๆสิไปใส่เบ็ด หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆ ฝนบ่ตก เด็กน้อยพากันไปใส่เบ็ดกบพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่ก็ได้บักหลายๆ หาอยู่หากินแหละตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ย ฤดูกาลหยังก็หาอันนั้น ยามเห็ดออกก็หาเห็ด ยามหน่อไม้ก็หาหน่อไม้ ยามใส่เบ็ดก็ไปใส่เบ็ด เดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้ว แล้วเฮาก็ไปขุดเอาพี่น้องเอ้ย กบ หาอยู่หากินตามบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ วิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮา ข้าวเฮาก็น้ำบกปลาไปเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเฮาเนาะ ผู้เฮือนเฮา เฮือนเฮาแคมไฮ่นา แนมลงมาก็เห็นป่าข้าวพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปลุ้นนำกันเนาะ เฮาก็ตามเด็กๆมาทันเลยพี่น้องเอ้ย โห เด็กๆเฮาใส่กัน กันก็ไปใส่แคมป่าแท้ น้องกันไปใส่แคมผีป่าช้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว คนบ่คนขี้ย้าน เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่ง หำแหละใส่แนวใดเนาะ นี่เด้พี่น้อง เอาขี้กระเดือนใส่เนาะ ใส่เบ็ด
อย่างอื่นใส่มันก็บ่กินแล้ว
ใส่เบ็ดกบ
ดูว่าใครจะหมานกว่ากันเมื่อแลง
หำแหละว่า ดู ถ้ารอดูรอชมว่าผู้ใดสิหมานกว่ากันว่าซะ ผู้ใดเนาะสิเป็นคนหมาน ใส่ก็ใส่ห่างๆพี่น้องเอ้ย หาเลือกวางที่มันเป็นตาสิมีกบเนาะ แต่ว่าบ้านเฮากบหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ย งูบ่ งูหยังแหละแลบๆ
นี่แหละ
แต่ซ่อมบ่าวคำแหล่สิเฮ็ดพี่น้อง วิธีสิใส่เบ็ด เฮาต้องเอาตีนลูบๆๆ ให้มันเป็น
ลาน
เป็นลานพี่น้อง ให้มันแบบใดบ่ฮู้ แบบ
จุ่มน้ำ
แบบว่า กบมันมักอยู่ มาหากินแบบนี้เนาะ เพราะว่าตั้งแต่บรรพบุรุษเฮาพู้นแหละ ใส่เบ็ดก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ ลูบให้มันเป็นลานแล้วก็
เอ้า
จึงค่อยซักนี่
ลงเลิกซ้ำ
เกิบค่าละบาด เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งน้องสลายกับน้องปีพี่น้อง โอ้ น้องสลาย น้องปีอยู่ทางพี้ น้องกันยังอยู่บ่มา ยังอยู่ไกลๆ หมู่พี่น้องเอ้ย ใส่แถวใดหมานเมื่อคืนนี่ แถวนี้ น้องปีว่าหมานเมื่อคืนนี่ ใส่แล้วรถยังทันละมื้อจ้ะพี่น้องเอ้ย กินเลย นี่เด้เบ็ดน้องปี โห เหยื่อแล้วน้องปีติ้งหน่วยหน่าย หน่วยหน่าย <laughs> น้ำขอนมันเลยพี่น้องเอ้ย มันฝนบ่ตกหลายมื้อเนาะ กบมันก็สิมาหากินตามหม่องน้ำขอนนี่แหละ น้องปีก็ลูบลานพี่น้อง ลูบให้มันเกลี้ยงๆ นะพี่น้อง แล้วก็ซักเบ็ดเมี้ยน ใส่ต่ำมันได้กบตัวน้อย ถ้าใส่สูงมันจะได้กบตัวใหญ่พี่น้อง จังไงข้าวตะกี้ แม่น้องกันใส่ แม่น้องกันบ่จื่อคันนาพี่น้องเอ้ย หาเอาไม้ไปเสียบเมี้ยน <laughs> หาเอาไม้ใส่ ใส่คันใดเอาไม้เสียบเมี้ยนคันนั้น แต่เด็กน้อยคู่มื้อนี่ <laughs> เขาบ่เฮ็ดคือแม่น้องกันแหละ เขาจื่อ แม่น้องกันตะกี้ น้ำขอดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิมาลุ้นทางนี้ มาเบิ่งน้องสลาย โอ้ น้ำฮอดบ่อยากมีพี่น้องเอ้ย อันนี้นา
ป้าลุง
นาสลายเอง นาสว่าเนาะ ป้า ลูกฮวกน้อยบ่ คือหลายแท้ ผมดูพี่น้อง สลายเกิบบ่ใส่
ลูบบ่เป็นเด้ ก็ใส่เกิบ
สลายว่าลูบบ่เป็น ลูบลานบ่เป็น ว่าซั่นก็ใส่เกิบ
บ่คือน้องปีนะ
<laughs> นี่เด้อพี่น้อง เบ็ดของสลาย
ດີພີ່ນ້ອງ.
<laughs> น้องกันลงไปใส่กลางไฮ่นาพี่น้องเอ้ย บ่ได้นำลงไปเด้ แม่นน้องกันก็ย่านหล่มขี้ตมพี่น้อง ลูบแล้วแหละลูก
แล้วแหละ
กันลูบลานแล้วพี่น้องเอ้ย น้องกันก็เป็นตาสิได้นำหมู่อยู่บ่
ขี้อยู่คู่นี้แหละ เฮาได้ เฮาตะกี้เฮามา 17 หลัง
เบ็ดใส่เบ็ดจักหลังอ่ะนะ ฮะ เมื่อคืนนี่ได้จักโต
ขึ้นได้ 11 โต
เบ็ดจักหลัง
17 โต เฮ็ด 17 หลัง
เบ็ด 17 หลังได้กบ 11 โตพี่น้องเอ้ย กบก็พอมีอยู่ พอได้กินพี่น้องเอ้ย เออ มึงเนี่ยสภาพเกิบก็บ่ใส่ น้องสลายก็เกิบบ่ใส่ น้องกันก็เกิบบ่ใส่พี่น้องเอ้ย นี่ได้เอื้อยใส่เลยนะนี่ เป็นยังเหยื่อเบิดแล้วบ่บัดนี้ ไม่ใช่เหยื่อจ้ะ
ขี้ดินพอ
นี่เด้พี่น้อง เหยื่อน้องปี <laughs> ดิ้นโดยได้โดยได้พู้น น้องกันเลาะพู้น น้องปีคือมาใส่หนทางเที่ยว <laughs> จะมาเกาะขาเขาสิถือกบใหญ่เลยเนาะ ปีน่ะเกาะขาเจ้าของพี่น้องเอ้ย จนแม่ได้พาไปหาหมอไปปาด <laughs> แต่เพิ่นยังน้อย เมาแต่แล่น แล่นย่านบ่ทันหมู่ ย่านมันหมู่ไปป่า บ่แม่นว่าย่านบ่ทันบ่ได้กบได้เขียดเด้อพี่น้อง ย่านหมู่ไปป่า ย่านผีว่าซั่น ย่านผีสังแล้ว มาเยื่องแต่เพิ่นยังน้อยนี่เนาะ ว่าแล่นไปเกาะเอาเบ็ด หลังสุดท้ายของน้องปีเลยพี่น้องเอ้ย น้องปีแล้วแหละ แต่น้องกันยังบ่แล้ว เห็นเด้พี่น้อง
ก็แล้วเลย
สลายก็แล้วแหละ สลายก็แล้วแหละพี่น้องเอ้ย เหลือแต่หำแหล่ หำแหล่ก็ใกล้สิแล้วแหละ น้องกันเด้ ป้าด พี่น้อง เขาเจ้าคือมางามแท้ งามมาเรียนรอเนาะ เนี่ยมื้อแลงเฮาจะคอยมาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องว่าเด็กๆสิได้หรือบ่ เฮาก็หาสิไปยามเบ็ดนำเด็กๆเนาะพี่น้อง ไปลุ้นนำกันว่าสิได้หยังเนาะ <laughs> ว่าสิได้ผู้ละจักโต ผู้ไฟหุงอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ถ้าไปลุ้นนำกันพี่น้อง ยังทันได้ฮอดเบ็ด เบิ่งไฟมาแมบแมบแมบมาแมบอยู่
โอ้ย ตัวน้อยแค่นี้
<laughs> ไม่ใช่
น้อย
ตัวแรกแหกมันพี่น้องเลย <laughs> กบของน้องปีพี่น้อง กบน้อย โอ้ ไฟเด็กๆ เฮา มาแมบมาแมบอยู่พี่น้อง ถืกบ่กัน โอ้ น้องกันก็ได้สองเด้พี่น้อง หมานแท้ ถืกอีกบ่นี่ โอ้ ถืกคู่หลังแท้พี่น้อง ใกล้ๆ กันเลย
ตัวนี้ก็ตัวน้อย
ถืกกบน้อยเนาะ ใส่ต่ำได้กบน้อยแหละ
ตัวน้อยก็อ้าง
กบน้อยก็เอา เดี๋ยวเราก็สิไปลุ้นกันคันต่อไปเนาะ มาลุ้นนำน้องกันพี่น้อง ไม่ใช่กบจ้ะ โอ้ย มีแต่ขี้ตม
มันเตะ
เห็นบ่พี่น้อง กบน้องกันก็ได้
เห็ดเวทีเอาเห็นเลยเด้
<laughs> กบน้อยพี่น้องเอ้ย เด็กบ้านนอกบ้านนาหาเนาะ ค่ำมากหาอยู่หากินถืกบ่ลูก ใส่ ว้าว
ใหญ่เติบ
หักขาซะก่อนยังบิดออกแต่เบ็ด
มันก็จะสิหลุดแหละ
ไม่ใช่ มาเบิ่งดู มาพี่น้องเบิ่งดู อันนี้พี่น้อง ตัวใหญ่เติบตัวนี้
ใส่ของ มันก็ได้สามโต สี่โต
น้องกันก็หากิน เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
ไปลุ้นกันอีกพี่น้อง
แต่ละมื้อแม่ก็บ่ได้มานำดอกพี่น้อง
มันก็มามื้อ
มื้อนี้อยากให้พี่น้องเบิ่งว่า เด็กบ้านนอกบ้านนาเฮาหาอยู่หากินเนาะ ก็เลยพาพี่พาน้อง เดี๋ยวเฮาก็ไปลุ้นนำกันอีก อ่ะ น้องกันมานอีกแล้ว ตัวใหญ่บ่ลูก
ตัวบ่ใหญ่ตัว ทำท้องเหนียว
เดี๋ยวมันเปื้อนแห้งพี่น้อง มันมีแต่ขี้ตม น้องกันลงไปใส่อยู่กลางให้นะ <laughs> แม่ก็บ่ลงไปนำแล้ว แม่ก็ยืนถ่ายอยู่ข้างหน้าพี่น้อง
เขาใส่เกิบบูทเขาจังบ่ใหญ่
น้องกันใส่เกิบบูท โอ้ ไฟน้องปีสลายเนาะ ไฟทำแหละ มาแมบมาแมบอยู่ นี่เราก็ถ่าไปลุ้นคันต่อไปนะพี่น้อง ว่าสิหมานหรือบ่ ถืกบ่ลูก ใส่ ก็ถืกเลี้ยงคันเลี้ยง และใส่มาเบิ่งดู
เดี๋ยวต้องเอาขาก่อน เดี๋ยวจังกด
นี่พี่น้อง
กบใหม่ได้เนาะ
กบมันเป็นกบใหม่ กบปีนี้เด้พี่น้อง
กบปีนี้ กบสดๆ ใส่เหยื่อก่อน
เบิ่งเหื่อนำกันพี่น้อง
เยอะ
ส่ำกับอาบน้ำ เฮาก็สิใส่เหยื่อปลาเมี่ยนอีกพี่น้อง เพราะว่าให้มันกิน มื้ออื่นเช้ามายามเอาอีกเนาะ ส่วนหลายยาม ยามตอนแลงนี่บ่ค่อยได้ปานใดพี่น้อง แต่ยามช่วงเช้าน่ะสิได้ นี่ใส่กบ โอ้ย กบน้องปีพี่น้องเอ้ย ลูกกบ เดี๋ยวก็ส่ำลูกฮวกเนาะ <laughs> น้องปีก็สิใส่เหยื่อเมี่ยนอีกพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายยามมื้อเช้าเนาะ ลอยมันจั่งได้ ยามแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย พอได้ต้มอยู่ได้ผู้ละเจ็ดแปดโต 10 โตเนาะ พอได้กิน แต่ยามมื้อเช้า โอ้โห พี่น้องเอ้ย มันสิได้หลาย คลิปนี้เฮาก็สิได้จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาวหล้า บ้านนาแหน่เด้อพี่น้อง ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกหม่องทุกบ่อน โชคหมานร่ำรวยเนาะ สบายดีเด้อลอย
สบายดี
สบายดี